สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้มาเร็วนะครับ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีเลย <coughs> วันนี้มาเร็วนะวันนี้มาเร็ว สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ฮัลโหลนะครับฮัลโหล นั่งอ่านคอมเมนต์แบบ วันนี้ก็ เพิ่งเลิกงานนะครับก็ เลยอยากแวะมาคุยกับทุกคนนะครับไม่ได้คุยกันสักพักแล้วก็เลย แวะมาคุยกันเผื่อจะมีใครคิดถึงกันนะครับ คิดถึงพี่ดุลจังเลย คิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงทุกคนเลยนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ มาเร็วจังนึกว่าจะมาดึกๆวันนี้ มาเร็วครับ ไม่รู้อารมณ์ไหนนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศ ก็เลย มาเช้าๆมาตอนฟ้าสว่างบ้างนะครับปกติจะมาตอนฟ้ามืดตลอดใช่ไหมฮะ แต่ผมว่าตาผม สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ ผมว่า ดูแปลกๆนะ โอเค วันนี้ไม่มีที่หนีบกล้องนะครับมือผมอาจจะสั่นนิดนึงนะครับต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับ อาจจะมือสั่นนิดหน่อย มาตอนเย็นไม่ใช่เช้า มาตอนเย็นนะครับมาตอนเย็น ตอนนี้ทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับก็ นั่งบนรถครับ เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์นะครับ ชอบนั่งบนรถนะครับ ก็ออกมาขับรถเล่น ไม่บอกนะครับว่าที่ไหน แต่ว่า ชอบขับรถเล่นครับช่วงนี้ไม่รู้จะไปไหนดีนะครับก็ ขับรถเล่น ว่างๆก็ออกมาขับรถเล่นนะครับแล้วก็กลับไปอยู่ ที่ห้องนะครับ อยู่กรุงเทพหรือสระบุรีอยู่กรุงเทพนะครับตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปสระบุรีนะครับเพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยอยากไปไหนนะครับ เจอที่เก่าเวลาใหม่ <laughs> ที่เก่าเวลาใหม่ <laughs> เดี๋ยวก็จะเจอเดี๋ยวทุกคนคงจะชินนะครับว่า ไลฟ์กี่ครั้งไลฟ์บนรถทุกครั้งเลยนะครับ ที่เก่านะครับ ผมรู้สึกว่า ผมมีปัญหากับฟิลเตอร์นะเนี่ย ผมชอบมีปัญหากับฟิลเตอร์แป๊บนะ จะเลือกฟิลเตอร์ไหนดี เอาฟิลเตอร์ไหนดีอะ ไม่รู้ว่าฟิลเตอร์ไหนดี แป๊บนะ ผมเจอละฟิลเตอร์นี่ ฟิลเตอร์ใหม่ล่าสุดเนี่ยเอ้าไม่ใช่อันนี้ดิ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ผมไปเจอฟิลเตอร์ใหม่มาหนึ่งผมอยากจะแชร์ผมชอบมากใครที่เป็นสาวกเอเวนเจอร์นะครับต้องผมว่าต้องมีไว้นะฮะ อันนี้บอกว่า ไม่ใช่ อันไหนอ่ะ อันไหนเนี่ย ใครมีฟิลเตอร์ดีๆแนะนำผมได้ นะ เอาฟิลเตอร์ดำๆแล้วกันผมชอบโทนดำโอเค มืดๆเลยนี่ นะครับมาแล้ว ตาผมไม่ลอยแล้วใช่ไหม โอเคไม่ลอยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างเนี่ย เป็นไงกันบ้าง ทานข้าวหรือยังยังเลยครับยังไม่กินเลย ไม่รู้จะกินอะไรดีนะครับช่วงนี้ ไปกินข้าวข้างนอกไม่ได้นะครับก็ไม่รู้กินอะไรดีนะครับก็กินเดิมๆนะครับ วันนี้ผมไม่รู้ดิผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยมี energy เลยแต่ว่าก็อยากมาคุยกับทุกคนนะ อาจจะเงียบๆนะครับ ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมได้ยินไหม ได้ยินผมไหมครับ ตอนนี้ได้ยินยัง ได้ยินยังเอ่ย โอเคน่าจะได้ยินแล้วมั้งใช่ไหม นั่งอ่านคอมเมนต์ก่อน อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับ อยู่กับใคร อยู่คนเดียวครับตอนนี้อยู่คนเดียวเลยครับ นี่ครับอยู่คนเดียวกับ รถคู่ใจนะครับไปไหนก็ไปกันสองคนนะครับกับรถคู่ใจนะครับ โอเคได้ยินกันแล้วใช่ไหมโอเคดีมาก สลามัดมะลำนะครับสลามัดมะลำ พี่ดุลขอกำลังใจในการเรียนออนไลน์หน่อย ตั้งใจเรียนนะครับสู้ๆนะครับ สู้ๆนะ เอากำลังพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่อย่าเพิ่งงอนตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนโอเคไหมตั้งใจเรียนแล้วเดี๋ยว นะครับ สอบได้คะแนนดีเอาเกรดมาโชว์กันด้วย น้ำหนักลงยัง ลงแล้วครับลงแล้วตอนนี้กำลัง on process นะครับ ก็ลงมาบ้างนะครับแต่ผมว่าอีกเดือนหนึ่งน่าจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้นะครับ ต้องการคนอยู่เป็นเพื่อนไหม นี่ไงครับอยู่เป็นเพื่อนหน่อย อยู่เป็นเพื่อนได้ไหมอะ อยู่เป็นเพื่อนผมได้ปะ คิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงเหมือนกัน คิดถึงทุกคนเลยนะครับมาไลฟ์กี่รอบมาไลฟ์กี่รอบนะครับก็จะบอกคิดถึงทุกรอบเลยเพราะว่า จนกว่าจะได้เจอกันนะครับ <coughs> ทำไมอยู่ในรถ ผมชอบ นั่งในรถครับผมชอบไปขับรถเล่น ชอบใช้เวลาในรถครับ เหมือน มันเงียบแล้วมันก็ ผมว่ามันเหมือนได้อยู่กับตัวเองดีครับมันเพลินดีเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมเราก็ อย่างน้อยมันก็เป็นวิธีผ่อนคลายวิธีหนึ่งนะเผื่อใครลองไปทำตามดูนะครับ <laughs> เผื่อมีใครชอบนั่งบนรถเหมือนผมนะ Love you นะครับ Love you ทุกคนเลยนะครับ นี่ห้าวนะครับเป็นฮะนี่ห้าว แม่ว่าง มารับหน่อยเดี๋ยวไปนั่งคุยเป็นเพื่อน <laughs> อยู่แถวไหนอ่ะ <laughs> อยู่แถวไหนครับ ถ้าไม่ไกล เกินไป <laughs> ไม่อยากอยู่เป็นเพื่อนอยากอยู่เป็นอะไรครับ อยากอยู่เป็นอะไร พี่ดุลจะมีโอกาสได้แสดงกับพี่บาสอีกไหม มีแน่นอนครับ ติดตามด้วยนะ มีเยอะแน่นอนนะครับ ต้องคอยติดตามนะครับ <coughs> ผมว่าเสียงผมวันนี้ไม่ค่อยมีเลยไม่รู้เป็นอะไร <coughs> ช่วงนี้ทำอะไรบ้างช่วงนี้ผมก็ทำงานครับ แล้วก็ออกกำลังกาย เรียนออนไลน์ครับ ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็มีเตรียมตัวมีดูซีรีส์บ้างมี เตรียมตัวนะครับเตรียมถ่าย Gen Y ก็เตรียม ผมไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่าเตรียมตัวนะครับสิ้นปีนี้ก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับมีเซอร์ไพรส์ ช่วงนี้พี่ดุลดูซีรีส์เรื่องอะไรผมดูเรื่อง ผมไม่แน่ใจเรื่องอะไรอ่ะที่มันเป็นซีรีส์เกาหลีอ่ะ ที่มันอยู่ใน Netflix อะครับ เป็นเรื่องใหม่ที่เขา ติดโมด top 10 ที่คนดูเยอะๆผมไม่แน่ใจเรื่องอะไร ที่มันตอนนี้มันมีประมาณ4 ตอนมั้ง <laughs> ดูหนังแต่ไม่รู้ชื่อเรื่อง <laughs> ปวดหัวกับตัวเอง อ๋อใช่ใช่ผมก็นั่ง Time is there What time is there It's about half past 18 in Thailand ดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคน นะครับ ผมถึงไหนแล้วเนี่ย <coughs> โอ้อ่านตกไปเยอะเลย ไปดูผีเสื้อห้องเราไหมใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เรื่องนี้ครับเรื่องนี้เลยนะครับ สนุกมาก ไม่รู้มันจบซีซั่น1หรือยังนะครับหรือว่ามันมีแค่4ตอนหรือเปล่านะ ใช่ใช่ทุกคนน่าจะดูเหมือนกันใช่ไหม ขอกำลังใจในการทำการบ้านคืนนี้หน่อย ตั้งใจทำการบ้านนะคะมาดูไลฟ์เสร็จก็ต้องตั้งใจทำการบ้านด้วยนะมาได้กำลังใจไปแล้ว เข้าใจไหม Can you say aku cinta kamu Aku cinta kamu นะครับ Aku cinta kamu Hi from Indonesia Hello Indonesia นะครับผม Love from Thailand นะครับนี่ครับ ขอกำลังใจในการเรียนออนไลน์ตั้งใจเรียนออนไลน์นะครับตั้งใจเรียนออนไลน์นะครับทุกคน สู้ๆนะครับ ผมเรียนเป็นเพื่อนเองไม่ต้องห่วงนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ ใกล้จะมีเวิร์กช็อปบ้างหรือยังคะน่าจะเร็วๆนี้นะครับ น่าจะเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า เหมือนช่วงนี้สถานการณ์มันยังไม่ค่อยเป็นใจก็อาจจะยังไม่ค่อยแบบ เขาอาจจะยังอยากให้เว้น ไปสักหน่อยนะครับแต่ผมว่าเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า น่าจะภายในเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยนะครับชัวร์ๆนะครับ <coughs> จริงๆผมอยากเปิดเพลงนะแต่ว่า ผมอยู่บนรถแล้วผมเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวก็เลย เปิดเพลงน่าจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าไลฟ์อยู่ สวัสดีครับคุณแม่นะครับ สวัสดีนะครับ มาม่าสั่งนะครับ ลูกชายมีหนวด เกิดมาผมเพิ่งเคยมีหนวดนะครับมันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยตอนเนี้ยอายุจะ23พอดีอายุจะครบรอบ23ปีนะครับหนวดเพิ่งขึ้นมาพอดีนะฮะ เซอร์ไพรส์มากนะครับ นะ นะ หนวดคลึ้มเชียว <laughs> นี่ผมว่าผมโกนมาแล้วนะ สงสัยแบบ โกนไม่ค่อยเกลี้ยง น้ำผึ้งผสมมะนาวแก้เจ็บคอ เดี๋ยวกลับไปต้องหากินเลยครับ เจ็บคอจังไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยครับ อาจจะพักผ่อนน้อยช่วงนี้ คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคน วันนี้ก็ อยากแวะมาทักทายนะครับ ไม่ได้คุยกันนานนะครับแต่ว่าคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงเหมือนเดิมนะครับ ดุลอายุเท่ากับแบงค์ทอละเหรอ น่าจะเท่าๆกันนะ แต่ผมตัวใหญ่กว่านะ <laughs> แสดงว่าผมโตกว่า ส่วนใหญ่ผมจะ ได้นอนก็ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ผมจะนอนดึกมากเลยเพราะว่าทำงานเสร็จผมก็จะมานั่งแบบทำแผนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ วันศุกร์ก็จะ เลยแบบสภาพก็เลยจะแบบ energy จะ low หน่อย นะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะครับตั้งใจ ผมจะพูดอะไรเนี่ย <laughs> ผมว่าผมพูดวกไปวนมานะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าก็คิดถึงนะครับคิดถึงทุกคนนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะแต่ก็ นะ อยากคุยด้วยอยากคุยด้วยนะครับ พี่ดูหนูงอนแล้วพี่อ่านหนูหน่อยขอกำลังใจในการเรียนออนไลน์ตั้งใจเรียนออนไลน์นะครับได้ยินพี่ไหมเนี่ย ตั้งใจเรียนออนไลน์นะ ตั้งใจทำข้อสอบด้วยขอให้เกรดดีๆ เข้าใจไหม ห้ามงอนนะถ้างอนเดี๋ยวพี่งอนะ <laughs> หิวข้าวไหม หิวครับ ช่วงนี้ผมกินน้อยลงเยอะมากเลยบางวันผมกินแบบ ผมเหลือกินข้าวบางวันเหลือวันละ2 มื้อ เพราะว่า ต้องคุมอาหารด้วยแล้วก็ ต้องลดน้ำหนักนะครับเดี๋ยวจะบักเดี๋ยวจะกลับมาบักนะฮะ หนาวไปเดี๋ยวจะ ตัวใหญ่เกินนะครับ ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไร ถ้าถามผมผมชอบฟังเพลงอะไร <laughs> ผมก็ฟัง playlist เดิมๆที่ผม เวลาผมไลฟ์แล้วผมเปิดนะฮะ ที่ผมเปิดให้ทุกคนฟังด้วยอ่ะปกติผมก็ชอบฟังเพลงแบบ วกไปวนมาอะไรประมาณนั้นอ่ะผมชอบอะไรที่มันเดิมๆอ่ะ ไม่รู้นะ อย่างแบบเพลงของ Chainsmokers อะไรพวกนี้ครับแล้วก็เพลง อื่น บ้าง ก็ ก่อนไปผมก็เอาเป็นว่าคิดถึงทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ไปไหนก็ระมัดระวังตัวกันนะครับทุกคน take care นะครับ ไว้ว่างๆเนี่ยผมแวะมาคุยด้วยอีกนะครับ ไว้คุยกันนะบ๊ายบาย